ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หน้างานคลองหนึ่งนะครับซอยตรงข้ามบุญถาวรนะครับ ที่เรามาเปิดหน้างานไว้แล้วนะครับตอนแรกก็คือนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับช่วงนี้เราขุดแนววางท่อนีโอเดนนะครับผมมาแนวก้างปลาระบบระบายน้ำทั้งหมดนะครับ พื้นดินเนี่ยก็มีการปรับก่อนแล้วนะครับปรับเบื้องต้นปรับปรับให้ได้ระดับนะครับยก slope เรียบร้อยเลย นะครับยก slope เพื่อระบบระบายน้ำนะครับให้น้ำ drain ออกด้านด้านแนวแนวก้างปลานะครับ ครับผมฮะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูงานแนวก้างปลานะครับฮะ เรามีทำการขุดนะครับเห็นนะครับพอเราขุดเสร็จเราจะมีกองดินที่เหลือนะครับอันนี้เราออกเอาออกทั้งหมดนะครับเอาออกไปกองด้านหลังนู้นนะครับฮะที่ลูกค้าต้องใช้ดินนะครับ ฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาใช้ในพื้นที่เนี่ยในเรื่องของเขาเรียกว่า ความหนาแน่นของดินเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ นะครับอาจจะมีการทรุดตัวหรือว่าอะไรเงี้ยเราเลยต้องนำออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแต่งร่อง นะครับวางท่อแต่งร่องแล้ววางท่อนีโอเดน นะครับแล้วก็ แล้วก็ลงหินนะครับกบร่องนะครับผมฮะก็ ก็ดูนะครับนี่ฮะใช้แบคโฮนะครับนะเอาดินออกหมดเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูท่อนีโอเดนนิดนึงครับ พามาดูตัวท่อนีโอเดนที่นี่นะครับอ่าลูกค้าขอจ่ายเพิ่ม ขอจ่ายเพิ่มนะครับเป็นท่อนีโอเดนตัวหกนิ้ว นี่ครับหกนิ้ว <laughs> นี่ฮะท่อนีโอเดนฮะทุกคนเห็นนะครับจะมีแนวด้านตันด้านหนึ่งแล้วก็ด้านมีมีรูนะครับมีรูถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผม ใช้ในการวางแนวแนวแนวเมนหลักนะครับในการระบายน้ำนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นท่อนีโอเดนเพราะท่อนีโอเดนเนี่ย น้ำซึมผ่านได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ มีทำให้ระบบระบายน้ำเนี่ยระบายน้ำได้ไวที่สุดแล้วนะครับเราจะไม่ใช้ท่อใยหินนะครับ ไม่ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับจะเน้นท่อนีโอเดนในสนามทั้งหมด เฉพาะในสนามนะครับจะเป็นท่อนีโอเดนทั้งหมดนะครับถ้าออกมาก็จะเป็นท่อ พี วี ซี แล้วออกออกจากสนามเพราะว่าเราเอาน้ำออกจากสนามได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าจ่ายเพิ่มเติมนะครับ จ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้เขา request เลยนะครับ ทำไมลูกค้าถึงถึง request ตัวนี้เพราะว่า เขาเคยทำสนามบอลมาก่อนนะครับก็คือจะมี ปัญหาเรื่องระบบระบายน้ำนะครับ ทางลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องระบบระบายน้ำนะครับน้ำ drain ไม่ทันเวลาฝนตกนะครับมีเรื่องปัญหาเรื่องเม็ดยางนะครับที่ลอยนะครับผม ก็ เราก็เต็มที่ครับให้ให้ลูกค้าได้หมดครับแต่ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราต้องคุยกันนิดนึงนะครับเพราะว่า จะให้หมดเนี่ยเดี๋ยว คือมีความต้องการจริงแต่แต่ราคาบางทีมันก็ไม่ได้นะครับ ครับผมเราก็ เพิ่มตังก็คือราคาทุนนี่แหละครับให้ลูกค้าไปนะครับผม ฮะก็เดี๋ยวปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มอ่าเริ่ม ลงหินลงอะไรเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มปักเสาคอนกรีตนะครับ อ่าพอวางระบบระบายน้ำเรียบร้อยเราก็เริ่มปักเสาไฟฟ้าคอนกรีตล้อมรอบสนามนะครับ แล้วก็ทำคันหินล้อมรอบอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวจะอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ